อย่างเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ไม่ได้เจอหลายคนนานเลยค่ะ เพราะว่าคืออย่างพอมันมีโควิดมันก็งานช่องอะไรก็ไม่ค่อยได้มีจัดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างแก๊งๆเราอะคะวันนั้นก็ไม่ได้ไปกันครบเนาะ
ค่ะ ก็ใช่ ก็ไม่ไม่ครบค่ะ ก็พี่แต้วก็ไม่ได้ไป
เออ
พี่แมทก็อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็ทำให้แบบคนสงสัยว่าว่าเกิดอะไรขึ้นพี่แต้วกับพี่แมทไม่ได้ไป
พี่แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างงี้นิดนึงมั้งเขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย <laughs> ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้ค่ะ
เออ
ต้องลองถามพี่แต้วดูค่ะ
แม้ก็คือติดทริปไปเที่ยวพอดี
ใช่ค่ะพี่แมทกลับนอร์เวย์ใช่ไหมนอร์เวย์ใช่ค่ะ
เออก็
อย่าง อย่างพี่แต้วเองก็ไม่ได้มาซ้อมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเขาแจ้งไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่พี่แต้วแจ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยค่ะ
อืม
เราเองเราก็ยังแบบโหขาดพี่แต้วไปได้ยังไงเนี่ยเพราะมันแบบว่า
เป็นสาย
เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
เออ
เป็นเป็นตัวหลักเวลาเราเต้นเราต้องก๊อปก๊อปเขาว่า <laughs> เต้นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราขาดแบบหัวหน้าไป
เอา ตัวนำตัวนำเต้นนำ ได้ได้ได้บอกเราก่อนไหมคะว่าเออปีนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ
<laughs> รู้ค่ะตอนแรกรู้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าแบบพี่แต้วไม่ได้ไปค่ะ
เออ ก็เลยเป็นถูกโยงไปว่าเอ้ยยังไงแต้วไม่ไม่ต่อสัญญาหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็เดี๋ยวลองถามเขาเองจริงๆวันนี้พี่แต้วก็มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โยนให้เพื่อนแล้ว
ย้อนมาตอบเองค่ะ
พี่มิวได้ follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วบ้างบ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วไหมหลัง
ก็มีบ้างค่ะแล้วก็เราก็มีมีเจอกันอะไรเงี้ยก็จะทักทายเขาเรียกว่าอะไรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้อัปเดตกันค่ะ
อัปเดต เออแต่ไม่ได้น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะว่าพอแต้วมาโพสต์แหละเขาเลยงงว่าแบบเอ้ยแต้วป่วยเป็นอะไรถึงขั้นแบบออกงานไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ จริงจริงๆพี่แต้วเขาพื้นฐานเขาเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะแบบต้องการพักผ่อนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อรักษาสุขภาพเขาค่ะ
ด้วยหลาย
ลองถามพี่แต้วดู
ด้วยหลายคนไม่รู้ว่าแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจอโดนโยงแหละเนาะว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่านะคะไม่น่านะคะใช่ค่ะ ต้องลองไปถามพี่แต้วค่ะ <laughs>
เออ
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันโมก็แบบว่าโมก็แบบทราบเท่าแทบจะเท่าที่ทุกคนทราบนั่นแหละค่ะใช่
เพราะวันนี้แต้วมาด้วย
ใช่มามาให้กำลังใจพี่แต้วมาให้กำลังใจ <laughs> มาดูหนังไงมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาดูหนังอะมาชมภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็แบบก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคอยแบบ support อะไรแบบเนี้ยค่ะตลอด
เฟอร์บี้ก็คือยังอยู่ยังครบเนาะพี่มิว
ก็คบแต่มันก็ไม่ค่อยได้เจอแหละอย่างที่บอกว่าพอมันมีโควิดอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองเราก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลย คือตัวเราเองอะโมเจอแบบเพื่อนน้อยลงเยอะเลยไม่ว่าจะแบบกลุ่มไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างอันนี้แฟนๆก็จับตาเรื่องของแบบสยบข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยค่ะพี่มิวค่ะแบบว่าเอ้ยเห็นแก๊งๆเราทักทายกับเบลล่าด้วย
อืม อ๋อใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติค่ะ
อืม
อืมวันนั้นมิวได้ทักเบ ได้คุยกับมิวไหมคะ
ใช่ก็มีได้คุยค่ะ ตั้งแต่วันซ้อมก็แบบมีมีคุยอะไรกันบ้างนิดหน่อยค่ะ
ร่วมโชว์ด้วยกันแบบว่า
มันก็อยากจะให้แฟนๆ เรียกว่าอะไรไม่เจอกันสามปี ก็อยากจะให้เขาได้มาเจอมา enjoy แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นจริง
อืมใช่ เราเป็นแม่เราก็ยังแบบต้องเต้นสู้ตายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นการจบดราม่าแบบสวยๆไปเลยนะครับพี่
<laughs> ค่ะ
เอาเรื่องลูกเรื่องลูก
เมื่อกี้เรียกแม่ชัดมากเลยนะ
แม่ใช่ น่าจะน่าจะวันแรกเลยมั้งคะที่แบบพาลูกมาออกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบภาพยนตร์ที่เราถ่ายตอนที่เรามีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามารินนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเป็นเป็นคนที่แบบทำให้เราเล่นบทบาทแบบนี้ได้ คือถ้าโมไม่มีมารินโมไม่สามารถเล่นบทแบบนี้ได้เลยค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรอธิบาย
ใช่ก็ ก็เลยอยากจะให้เขามา
อินขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ คือคือเรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของแบบแม่ที่แบบปกป้องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าโมไม่มีมารินโมก็จะไม่เข้าใจความรู้สึกแม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตัวความเป็นแม่ชีวิตจริงมาใส่ในหนัง
ใช่ มันก็ทำให้มิวแบบเข้าใจในในความรักความห่วงใยของแม่ที่มีกับลูกมากขึ้น ทำให้เหมือนแบบมิวอินเข้าไปในเรื่องราวได้ง่ายค่ะ
จริงๆเราเอาตรงไหนมาใช้บ้างในเอามาใช้ในหนัง
จริงๆ แล้วอะมันเป็นเรื่องลูกอะค่ะเป็นเรื่องที่sensitive มากๆเลยนะคะสำหรับมิวแบบให้อันดับหนึ่งเลยอะจนแบบตอนแรกที่มิวที่ที่ทาง จี ดี เอช ติดต่อให้เล่นเรื่องเนี้ยค่ะมิวคิดมิวคิดเยอะมากๆเลยค่ะว่ามิวจะเล่นดีไหมเพราะว่ามัน sensitive กับมิวมากเรื่องลูกอะแล้วแล้วมิวก็ไม่อยากแบบเรารู้สึกว่ามันมันจี้จุดเกินไปกับการที่แบบต้องเอาเรื่องลูกแล้วแบบมาเล่นในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดเยอะมากๆเลยว่า จะเล่นหรือไม่เล่นดีทั้งๆที่ปกติแล้วภาพยนตร์ของ จี ดี เอช ติดต่อมาโมแทบจะไม่ต้องอ่านบทไม่ต้องอะไรเลยอะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่แบบ <laughs> คิดเยอะ
อืมอืม
ใช่ ก็ต้องขอบคุณมาริน
อย่างพอมันมีเรื่องลูกเข้าเอออย่างพอมันมีเรื่องลูกเข้ามาแล้วมันมีซีนที่ต้องจี้ใจดำแม่อย่างเงี้ยมันยากไหมกับการที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงดีวะ
<laughs> เอ่อคือมิวอะค่ะ เข้าใจความมันทำคือพอมิวมีลูกค่ะ มันทำให้มิวเข้าใจความรู้สึกของการเป็นแม่มากขึ้น แต่ใช่ป่ะคะว่าตอนมิวเล่นมิวไม่นึกถึงมารินเลย แบบมิวไม่นึกถึงภาพมารินแบบไม่ไม่อยากแบบเอาเขามาเกี่ยวโยงกับ
กับ
กับกับบทอันนี้ค่ะ ใช่เราก็แต่แค่ตัวมิวเองอะที่มิวแบบรู้ว่าการเป็นแม่คนอะมันเป็นยังไง
มีความ
อะไรแบบ
มีความกลัวไหมคะมิวตอนที่ถ่ายทำกลัวแบบเฮ้ยเราจะอินกับบทหรือบทเรามันจะ character มันจะค้างไปหรือยังไงอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกก็แอบกลัวนิดนึงค่ะ แต่ว่าด้วยส่วนตัวมิวอะค่ะมิวไม่เคย ไม่เคยแบบเก็บมันมาที่บ้านอยู่แล้ว ไม่ว่ามิวจะเล่นเรื่องไหนก็ตาม คือหมายถึงว่าพอมัน cut ปุ๊บเราก็เราก็จบ
ทิ้งไปเลย
ใช่เราก็จบที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราเราเรายังแบบ manage ตัวเองได้อยู่ แต่ว่าเรื่องนี้ที่เป็นห่วงตอนนั้นก็คือแค่แบบเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบพอมาถ่ายเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบถ่าย night scene เยอะถ่ายกลางคืนเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็แทบจะไม่ได้เจอลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs>
คุณมิวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ